36
โอ้ย
336 336 อีหลีเหรอ 336
336 336
ฮะ 3 ล้าน เว้าดีๆ เอาจักล้านสิให้นี่ห้วย 36 ล้าน แม่พี่น้อง 36 ล้านจริงเหรอ
36 ล้านเป็นเหตุ พ่อกานต์ชัยรับเต็มๆ พี่น้องครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC คนมักหมอลำสู่ผู้สู่คนนะครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงที่สำคัญขาดบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งทุกผู้ทุกคนครับพี่น้องครับ ขอบพระคุณทุกๆ ท่าน ที่ให้การตอบรับเป็นอย่างดีในช่องของคนมักหมอลำนะครับ บ่ว่าสิเป็นการให้กำลังใจด้วยการกดใจ กดไลค์ หรือกดแชร์ รวมไปถึงกดติดตามและแสดงความคิดเห็นในเชิงสร้างสรรค์ใต้คลิปเนาะพี่น้องเนาะ เอามาเข้าประเด็นของเฮาครับพี่น้องครับ เห็นความดีใจของพ่อกานต์ชัยแล้วครับ เห็นวินาทีของพ่อกานต์ชัย เพิ่นถืกหวยรวยเบอร์ เฮาก็ยินดี เฮาก็ดีใจนำเนาะพี่น้องเนาะ แต่สิ่งที่เหนือกว่านั้นนะครับพี่น้องครับ ก่อนสิไปเบิ่ง ก่อนสิไปฟังกันนะครับพี่น้องครับ ผมขออนุญาตกล่าวถึงพูดถึงแหน่จักหน่อยนะครับพี่น้อง ว่าต้นเหตุ 36 นี่ครับ 366 3336 นี่พี่น้องครับ มันมาจากไสพี่น้อง หลายผู้หลายคนบอกอุ๋งอิ๋งเว้าไว้พี่น้องครับ 36 ล้าน เพิ่นว่า ผู้ลางคนนึกบ่ออกพี่น้อง นี่แหละครับ การที่เฮาบ่ได้กดติดตามหลายช่องหลายทาง เฮาก็สิบ่รู้บ่เห็นนะครับ ตามที่ผมได้เคยพูดไว้ตลอดนะครับ ผมจะกล่าวอยู่ตลอด อุ๋งอิ๋งบ่แม่นคนวิเศษนะครับ ว่าจะต้องพูดอิหยังมาให้เป็นตัวเลข เลขสิออกเบอร์นั่นเบอร์นี้ คำสั่นเขาก็รวยทั่วประเทศ รวยทั่วโลกแล้ว แต่นะครับพี่น้องครับ มันอยู่ที่ความเชื่อส่วนบุคคลเนาะพี่น้องเนาะ อุ๋งอิ๋งบ่แม่นเจ้าแม่หวยรวยเบอร์ตั้งใดเนาะพี่น้อง คำสั่นเพิ่นก็สร้างบ้านหลังใหญ่หลังโตเพราะเลขเพราะเบอร์แล้วล่ะตัว อยู่ที่ความเชื่อส่วนบุคคล ผู้ใดเชื่อผู้นั้นตามผู้นั้นเบิ่งนะครับ แล้วนะครับ คิดดีทำดีนะครับ ปาฏิหาริย์มันจึงบังเกิดนะครับ พี่น้องครับ เช่นเดียวกันกับคลิปนี้พี่น้อง หลายผู้หลายคนตามเบิ่งอุ๋งอิ๋งนะครับ ถ้าเป็น FC อีหล่าอุ๋งอิ๋งจริงๆ นะ จะรู้ดีว่าถ้าไปถามโป่งๆ อุ๋งอิ๋งเลขออกหยัง อุ๋งอิ๋งบอกมาจังใดก็บ่ถืกพี่น้องครับ แต่ถ้านะพี่น้องนะ ฟังดีๆ นะครับ จับพยายามนะครับ จับจุดอุ๋งอิ๋งพูดทีเผลอหรือพูดเล่นพูดหัวอย่างนี้นะครับ ตัวนั้นนะจดไว้นะครับ พี่น้องครับ ผมเชื่อว่ามีเปอร์เซ็นต์เข้า มีเปอร์เซ็นต์ถืกแน่นอนนะครับ แต่นะครับ เฮาต้องเชื่อก่อนนะพี่น้อง เชื่อและศรัทธา บ่แม่นว่า เฮ้ย กูอยากได้แต่เลขแล้วกูไปติดตาม กูไปเบิ่ง บ่แม่นนะครับ แบบนั้นบ่มีโชค บ่มีดวง บุญวาสนาบ่ถึงกันแน่นอนพี่น้องครับ เช่นเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะ กับคลิปนี้นะครับ ผมได้เอา ความหลังมาให้เบิ่งหลังจากงานวันเกิดเนาะ พ่อกานต์ชัยเพิ่นกำลังซื้อเลขซื้อเบอร์อยู่ อีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับ ก็เลยพูดขึ้นมาคำนี้เนาะพี่น้อง เพิ่นว่าถ้าพ่อถืกรางวัลที่ 1 สิเอาเท่าใด เพิ่นว่า 36 ล้าน 36 ล้านมันเป็นจักใบล่ะพี่น้อง หกใบพุ้นเด้พี่น้องเอ้ย ถ้าซื้อก็ดีแม่นบ่ล่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนี่ล่ะครับ อุ๋งอิ๋งพูดทีเผลอ พูดยามเผลอแบบนี้ล่ะ สังเกตเบิ่งหลายครั้งหลายเทื่อแล้วพี่น้องครับ มันสิออกแบบนี้อยู่เสมอเนาะพี่น้องเนาะ ผมเชื่อว่านะครับ หลายผู้หลายคนเมื่อวานนี้มีโชคมีลาภกับอีหล่าอุ๋งอิ๋ง และเตรียมมาลัยให้อุ๋งอิ๋งวันที่ 19 นี่เรียบร้อยแล้ว แม่นบ่พี่น้องครับ หลายคนเป็นแบบนั้นนะครับ ตามที่ผมได้เบิ่ง ตามที่ผมได้เห็นมาเนี่ย ที่ผมติดตามอุ๋งอิ๋งมาตลอดระยะเวลา 1 ปีนี่ครับ ส่วนมากมันสิออกแบบนี้ ส่วนแอดมินนะบ่พี่น้องครับ บ่ต้องถามครับ บ่ได้เล่นพอบาทครับ เพราะว่าผมบ่ถนัดทางด้านนี้เนาะ แต่นะครับ ยินดีนะครับ กับทุกๆคนที่ถูกหวยรวยเบอร์ในครั้งนี้และครั้งก่อนๆหน้านี้ และงวดต่อๆไปนะครับ พี่น้องครับ เพราะฉะนั้นแล้ว วาสนาเฮายังบ่ถึงเนาะพี่น้อง งวดหน้าเอาใหม่พี่น้องครับ 36 ล้านเป็นเหตุงวดนี้ เพราะฉะนั้นแล้วพี่น้องครับ เป็นกำลังใจให้กันสู่ผู้สู่คนนะครับ พี่น้องครับ สิ่งที่เฮาสั่งสมมา เดี๋ยวมันก็ฮอดมื้อมันเองนะครับ พี่น้อง หลายคนรวยกับอีหล่าอุ๋งอิ๋งนะครับ ผมนี่ครับ บ่แม่นว่ารวยดอก แต่พอมีกินมีใช้นะครับ พี่น้องครับ กับอีหล่าอุ๋งอิ๋งเช่นเดียวกัน โดยการทำคลิปประมาณนี้ล่ะพี่น้องครับ ทำคลิปนำเสนอข่าวในด้านดีๆ ของอีหล่าอุ๋งอิ๋ง เชื่อว่าทุกช่องนะครับ ถ้าเฮ็ดข่าวแบบนี้นะครับ บ่ให้ร้าย บ่ใส่ร้าย ปังแน่นอนครับ พี่น้องครับ เป็นกำลังใจให้ทุกผู้ทุกคน เพราะว่าตอนนี้ผมกำลังได้ยินข่าวว่าหนุ่มโจเพิ่นเปิดคอร์สสอนนะครับ เข้าได้เข้าเลยครับ พี่น้องครับ มันเป็นความรู้ทั้งนั้นนะครับ ผมนะครับ ถ้ามีเวลาผมก็สิลงทะเบียนเข้าไปฟังคือกันเนาะพี่น้องเนาะ เพราะนะครับ อีหยังว่าติ เฮารู้อยู่แล้ว แต่บางสิ่งบางอย่างบางจุดเฮาก็บ่รู้นะครับ พี่น้องครับ เพราะฉะนั้นนะครับ การเรียนรู้นะครับ ไม่มีการหยุดพัฒนาพี่น้อง เฮาต้องพัฒนาอยู่ตลอดเนาะพี่น้องเนาะ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลง อันไหนมันบ่ถูกบ่ต้องบ่ควรนะครับ อันนี้เฮาอาจว่ามันดีอยู่แล้ว แต่นะครับ หลายคนเขาบอกว่ามันยังบ่ดีพอ เพราะฉะนั้นแล้วเนาะพี่น้อง เรียนรู้ไปเถอะนะครับ ความรู้มีอยู่ในหัวจั่งใดมันก็บ่หายไปไสพี่น้องครับ เอา คลิปนี้บ่มีอีหยังหลายไปกว่านี้ ถ้ากิริยาวาจาใดที่ผมกล่าวไปแล้วมันบ่สุภาพเนาะพี่น้อง ขออภัยไว้ ณ ที่ตรงนี้ด้วยครับ บ่มีเจตนาบ่ดีนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศกันครับพี่น้องครับ วินาทีพ่อกานต์ชัยลุ้นหวยนำกันและนะครับ อุ๋งอิ๋งพูดแบบไหนต้นฉบับเลยพี่น้องครับ ผมขออนุญาตทางด้านพ่อกานต์ชัยนะครับ ได้นำคลิปของเพิ่นมาบางส่วนบางตอนเพื่อให้พี่น้องให้ FC อีหล่าได้เบิ่งได้แยงไปนำกันอีกจักรอบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปครับ
อย่าเบาเด้อ
ไปซื้อแล้วซื้อแล้ว
ไอ้กูรุ่นไอ้กูรุ่น กลายกันฟันฝ่ากับตีนกูว่ะ
โอ้ยเอาไม้กันสั่นเขามาใส่พร้อม
เออ
โอ้ปวดโป้ยอีหลีเด้
เล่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 
มาแล้วมาแล้วซีมาแล้ว
36 21
โอ้ยไอคิวบอก01แม่ เป็นยังไงโอ้เป็นยังไงพ่อ
ตายเลยอ่ะ เลขอุ้งอิงเลขยัง ถึงวันที่หนึ่งเอาเท่าไหร่ ฮะ3 ล้าน เราดีๆเอาจากล้านสิให้นี่ห้อย36 ล้าน แม่พี่น้อง36 ล้านจริงเหรอ เอาละพี่น้อง ถึงแล้ววันที่หนึ่งขอ36 ล้านก็จิพ่อ
โอ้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 ดูดูเย็นเย็นดู
นะครับ เปิดออกนี่นะเปิดบ่ออกล็อกแล้ว
โอ้ยดอก เบิ่งกระดาษที่ละ
ไปเมื่อแล้วล็อกแล้ว
โอ้หน้าเจ้าคือเหลืองแท้
เรื่องก็มันหนาวเนาะ921 ธกสตัวเดียวกันไม่ต้องกลับเลย
โอ้เลขบนก็เลยลาวตัวเดียวกัน
อ้าว เลขบนออก921เลขล่างออก21
เดี๋ยวว่า
เขาพิมพ์มาองหนึ่ง
บ่ท่านไหนออกโอ้ย
เอา
รุ่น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 
ออกไป
เย้ก็บอกว่าบ่ให้เขาปากก่อนเนาะเออ
เฮ้ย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  ก็บางนาตีดแล้วเว้ย
ไป
36
โอ้ย
336 336อีหลีหยอง336
336 336ตรงๆเลยตัวเดียวกันเลย336มาลุ้นตัวหน้ามาลุ้นตัวหน้า336ตรงๆเลยหลังไปลุ้นตัวหน้า ถึงมาหน้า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  ว้าว โอ้เป๊ะเลย แม่งเลย336อ่ะโอ้สุดยอดเลยโอ้ โหเป๊ะเป๊ะเลยล่ะ ละลอตเตอรี่ผมกับ336คือกันครับพอใช่อีก ลอตเตอรี่ข้างหลัง336
สามตัวถึงบ่บอกมา
ไหนบอกมา
เออสามตัวถึงบ่
036
เอามีลอตเตอรี่อยู่336อ่ะ
036
โอ้ย มาลุ้นลอตเตอรี่ตรงข้างหน้า
โอ้ย